โอเคครับ ข้อนี้นะครับ ถ้า c มากกว่าศูนย์และ เอ ซี น้อยกว่า บี ซี แล้ว A น้อยกว่า B นะครับ การพิสูจน์นะครับ ให้ เอ บี ให้ A B และ C เป็นจำนวนเต็ม และสมมุติว่า C มากกว่าศูนย์และ เอ ซี น้อยกว่า บี ซี นะครับ เนื่องจาก C มากกว่าศูนย์ หรือก็คือ C ลบศูนย์ ดังนั้น มันจึงเป็นจำนวนนับนะครับ ก็จะได้ว่า เจ้า C เนี่ยเป็นจำนวนนับนะครับ ต่อมานะครับ และ เอ ซี น้อยกว่า บี ซี หรือ บี ซี มากกว่า เอ ซี นะครับ นั่นก็คือ บี ซี ลบ เอ ซี จะเป็นจำนวนนับ โอเค ดังนั้น ดังนั้น บี ซี ลบ เอ ซี จะเท่ากับ B ลบ A คูณอยู่กับ C ทำให้เจ้า C เจ้าก้อน C เนี่ย เนี่ย เจ้าก้อนเนี้ย มัน มันมีเจ้า C ใช่ไหม และเจ้า C มันเป็นจำนวนนับ จึงทำให้ แสดงว่า B ลบ A เนี่ย ไอ้เจ้าก้อนเนี้ย จึงเป็นจำนวนนับด้วย อ่า ดังนั้น B มากกว่า A หรือ A น้อยกว่า B จึงสรุปได้ว่า ถ้า C มากกว่าศูนย์แล้ว ถ้า C และ เอ ซี น้อยกว่า บี ซี แล้ว A จึงน้อยกว่า B นะครับ อ่า อ่า เหตุผล เหตุผลในเจ้าก้อนนี้มันอยู่ในการใช้กฎไตรวิภาคข้อ ข้อสองนะครับ เพราะถ้าไอ้เจ้าก้อน C มันเป็นจำนวนนับ B ลบ A ที่คูณกันอยู่มันจึงเป็นจำนวนนับ